ได้มาเลยพี่น้องเด้อมื้อนี้สิ เฮ็ดเมนูอ่อมหนูแหละ เอามาตัวหนึ่งกันครับพี่น้อง เปิดพิสดาร โดย นายพันครับ โอ้พี่น้อง กินเหล้าดังกินเหล้าขึ้นเลย มันต้อง เป๊กไปพร้อมเด้พี่น้องเด้
เราเขาตั้ง
มันขาวเลยพี่น้องมันต้องเป๊กไปพร้อม เอาสับตอนนี้ครับ
ตอนนี้ค่อย มันค่อย บ่แหย่ ยาม ขัวมันค่อย ได้กินเนื้อมัน ขั้นตอนหน่อยแหย่
เออ
สับละเอียด
เหนียเด้อพี่น้อง
ยำถือกระดูก
บ้านๆเด้อครับมื้อนี้เด้อ
คือยังไก่แหละ
กับ พี่เลี้ยงนะครับนายพัน จาก อุดรธานีนะครับ บ้านเกิดเราอยู่แก่งสนามนาง จังหวัด
เอา
โคราช โอ้ยออมใส่ผักชีลาว ใส่อิหยังเนี่ยผักชีลาวติ ผักอีตู
เดี๋ยว บ่ได้เอาคนมาซื้อ ผัก
ผักค่อยไทยไหม เอาพี่น้องหั่นผักแล้วครับ มีอิหยังแน่ครับพี่เลี้ยง
บักเขีย
บักเขียว่าซั่น มะเขือนะครับพี่น้อง แล้วก็
ผักชีลาว
ผักชีลาว ภาษาไทยเขาเอิ้นอิหยัง
กับผักชีลาวอ่ะ
<laughs> หาบ่
ผักชีลาว
แล้วก็หอม หอมอิหยังหอมบัวติ
ต้นหอม
ต้นหอมนะครับ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆจักหน่อยนะครับ
ชิ้นน้อยมันก็มุนเบิ่น
เชฟไอ้ ก็นายพรานแหละครับแล้วเป็นเชฟสูตรอุดรนะครับเด้อพี่น้อง ยุงก็หลายครับ อ่ะพี่น้อง เริ่มตำเครื่องแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมีพริกแห้ง ข่าหอม ขิงใส่บ่ขิง
บ่มีดอกขิง
บ่มีขิงเด้อพี่น้องเด้อข่า หั่นตะไคร้บัดทีนี้ ปลูกเองนะครับพี่น้องบ่มีสารพิษดอก ปลูกเองอยู่สวนนี่แหละ ออร์แกนิกเด้อครับพี่น้อง ผมบ่ได้กินมา12ปีแล้วล่ะ12ปี เที่ยแรกเลยนี่ ผมบ่ได้เห็นไร่มันไร่ข้าวมา12ปีแล้วพี่น้อง หนีออกมาจากบ้านก็ บ่ได้กลับไปอีกเลย <laughs> บ่ได้เห็นไร่ ใบบักกูดเด้อพี่น้อง เลาสิตำล่ะผมเดาว่าเลาสิตำ เจ้าสิตำบ่นี่
ห้วยตำแล้วเนาะ บ่ตำมันสิแซ่บอยู่
ผมเดาว่าเลาสิตำแล้วก็ไปคลุกกับ หนูตัวนี้แหละ เอ้า
เนี่ยหนูในหม้อนี่
เฮ็ดหนูกินบ่เก่งคือเลาดอก เอาเริ่มตำแล้วพี่น้องเอ้ยตำแล้ว เป็นตาแซ่บเป็นตาใน เสยล่ะ เหล้าขาวขวด โอ้ยเข้ากันคัก ตำไปเมาไปเด้อพี่น้อง
พระเอกมิวสิกก็คือเนาะ <laughs>
คือเป็นหยังล่ะ
โอ้ยเป็นตาแซ่บอีหลีว่ะ
พยควรเห็นเลาก็สิ หัว หัวขวัญว่าซั้น
โอ้ย
เปิดเพลงใส่นำจักหน่อยบ่
คันมีเพลงน้อยให้มันนี่ มันนี่ม่วนมันนี่ ลุกขึ้นย้อนยาวๆพู้นแหล้ว
ผมว่าเลาเริ่มเมาแล้วพี่น้องหมดไปครึ่งขวดแล้ว
<laughs> ย่างเตะป่าทวนๆเหรอจักหน่อย
<laughs> เตะไอ้กับหนูเจ้าของน่ะผมว่าน่ะ
เหยียบฮอดกับหนู
ได้ที่แล้วครับพี่น้องได้ที่แล้วครับ โอ้หอมคักหอมคักเป็นได้ไหมพี่น้อง
ตัวเตะดังทวนๆเลยบัด
หอมคัก เฮ้ยเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บว่าซั่นว่ะ เอา คลุกเด้อพี่น้องเด้อคลุกเครื่องให้เข้ากันว่าซั่นว่านายพรานเลาว่า คลุกเครื่องให้ก่อนโอ้เป็นตาแซ่บครับพี่น้องครับ หอมบักคัก
เอาไปคั่วด้วยบัดนี้ไป
คั่วใส่ ข้างในบ่ เอาเด้อพี่น้องเด้อ นายพรานเลาสิมาคั่วแล้ว เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง
หนูบ่ให้มันติดหม้อต้องหยอดน้ำมันจักหน่อย
โอเค ใส่น้ำมันน้ำหอม
หยอดน้ำมันจักหน่อยบ่ให้มันติดหม้อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูนะครับ เสร็จแน่วันนี้
แต่เลี้ยงได้ออกกล้องแล้ว ไหนอยากเป็นแบบตาไอ
หยอดน้ำมันจักหน่อย
ใส่น้ำมันจักหน่อยว่าซั่นแล้วว่ะ
เอาน้ำปลาร้านั่นเรื่องอยู่ในขวดนั่นน่ะ
หอมพี่น้องหอมคัก อู้เสียบหรอ
สุดยอด
สุดยอดว่าซั่นว่า เอาเริ่มได้ที่แล้วครัว
โอ้ยสีสดใส
สีจะใส่ซั่นว่า
ได้ของผมอ่ะไม่
บ่โฆษณาปิดไว้ก็ได้ ใส่น้ำปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ ใส่จักหน่อยนึงก็ได้
อืม
พอโอ้ยหอมเป็นนานพี่น้อง ใกล้แล้วครับได้ที่แล้ว หอม นายพรานเราไปเอาผักไส้อยู่ครับพี่น้อง ยอดมะระว่าซั่น อ้าวพี่น้องครับใส่ผักเลย
ผักชีหอมๆ
ผักซี่ครับ เดี๋ยวผักไส้เจ้าอยู่ไส
นี่แหละนี่น้ำกันนี่แหละ
ใส่ไปแล้วเด้อครับไอ้ยอดมะระว่าซั่นผักไส้คนอีสานเอิ้นผักไส้
ล้างแล้ว ล้างเรียบร้อยแล้ว นี่น้ำกันนี่แหละ
เป็นตาแซ่บแต่เบิ่งเรากินเด้อบัดนี้ เรากินเป็นตาแซ่บเลย
น้ำหยอดแล้ว
น้ำหยอดว่าซั่นนะ
หมอนที่ไหม ซ้ำผัก
เชฟเจ้าหาหยัง บักขี้เคียเด้อพี่น้องกับ
บักขามเปียกหน่อยหนึ่ง
มะขามเปียกว่าซั่นว่า จักมันสิเข้ากันบ่นี่ เข้ากันบ่
มะขามเปียกหน่อยหนึ่ง
ผมบ่รู้เลยครับต้องมาซิมเด้อครับว่ามันสิแซ่บบ่ สูตรเลาล่ะ
มะเขือเทศ
เขือเทศพร้อมเอ้า อ่อมใส่มะเขือเทศพร้อม โอ้ สีสันสุดยอด เอาเติมชูรสนะครับพี่น้องเติมชูรส ใส่ชูรสลงไปว่าซั่นว่า มันคือหลายคักเด้อบัดนี้
สอนสองซ้อน
<laughs> ผมล่วงแท้แหละพี่น้อง
ร่วงห่อนไหมอ่ะ
<laughs> ไฟอ่อนๆนะครับเด้อพี่น้อง โอ้สีสันได้เลยเด้อ
หอมมาก
ผมอยากเอาให้เมียผมเบิ่งอะ เห็นเรากินบ่เป็นเด้เมียผม ไฟอ่อนๆนะครับ ค่อยๆอุขึ้นมาอุขึ้นมาว่าซั่นว่า แกงตะโคนน่ะนะ
ปีที่แล้วปีมาอยู่นานยัง
ปิดไว้นะครับ 2 ปีแล้วครับ
นี่วันมวยเหรอ
เคยเห็นตอนนี้โดนหิ้วออกมา ชัยภูมิมาที่
ใส่ได้แล้วครับพี่น้อง อู้เป็นตาแซ่บครับ เอาหม้อหุงข้าวนี่นะพี่น้องสุดยอดอีหลีว่าซั่นว่า เราสิมุๆไว้ เติมน้ำจักรอบเนี่ย สองรอบ
รอบเดียว
รอบเดียว
อันนี้ให้มันแห้งก็คือ
แห้งเสร็จเติมน้ำอีก เอาพี่น้อง ใส่ ใบกะเพรานิดนึงให้มันหอมด้วยครับ
ผักอีตู่ไทยเนาะ
อีตู่ไทย เขาเอิ้นกะเพรา
เขาเอิ้นผักอีตู่ไทย คนขึ้นมามันนี่ ตัวกันนะ ความบับเนี่ย ความบับ
เจ้าคน
เบิดชิปเลยเนี่ย ชิบหายเลยเนี่ย
เฮ็ดมาตั้งโดนบ่ได้กิน ผมมองบ่ชัดเนาะผมถ่ายกล้องผมเนาะ แซ่บแท้พี่น้องว่าซั่น
โอ้ย
แซ่บ อ้าวพี่น้อง นี่เลยครับพอน้ำแห้งแล้วเราก็เทน้ำใส่ให้มันร้อนๆอีกใช่ไหม เป็นจั่งใดพี่เลี้ยงมันแซ่บบ่ มันคือบ่
มันต้องเติม
เติมหยัง
รสชาติอีก
เติมหยัง เอาไฟขึ้นร้อนๆอีก เป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวกิน
ยำ บ่ยำนั่นกลับมานะ
เฮ้ยเจ้าลองมึงดูมันแซ่บบ่
แม่ สุดยอดเลย
สุดยอด แซ่บบ่ได้ นี่เด้อครับพี่น้องผลงานครับมื้อนี้
รสชาตินี่
ผลงานการล่าหนู ล่าเสร็จกินปุ๊บสดๆนี่แซ่บครับ
รสชาตินี่หาได้ก็พอ
หาได้บ่พอว่าซั่น เอามื้อนี้ก็จบครับ EP 3การขัวหนูอ่อมหนูนี่นะครับ แซ่บคักว่าซั่น